สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีเหงาค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะดูเรื่องอะไรนะคะ ถ้าชอบแนวจีน costume โบราณ อิงประวัติศาสตร์ เรื่องนี้เป็นแนวแบบสนุกสนานโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ ไม่ค่อยดราม่าเลยค่ะ เรื่องนี้หัวเราะได้นะคะ Catch Up My Prince นะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 24 ตอนค่ะ ก็ on air มาใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม แล้วก็จะจบในวันที่ 27 มกราคมที่จะถึงนี้แล้วละค่ะ on air อยู่ทุกวันเลยนะคะ บนแพลตฟอร์ม Youku ค่ะ ตอนละ 40 นาทีนะคะ มีท่านใดดูเรื่องนี้อยู่บ้าง ก็ดูแล้วก็ยิ้มยิ้มนะคะ หัวเราะ <laughs> เรื่องนี้ไม่เครียดเลยค่ะ นำแสดงโดยนะคะ พระเอกก็คือหลิวอี้ซาง ซึ่งรับบทเป็นเจ้าเฉินอี้นะคะ เป็นหวังเฉินอี้ แล้วก็เป็นจี้หวนจื่อหวนนะคะ ซึ่งเป็น 3 ตัวละครเลยทีเดียว ส่วนสำหรับตัวของนางเอกนะคะ ลู่รั่วหานรับบทเป็นลู่หลันหลัน แล้วก็ลู่เหรินเจียค่ะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของนางเอกเนี่ยจะเป็นแพทย์ฝึกหัดอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของพระเอกนี้จะเป็นแบบนักออกแบบเกมค่ะ แล้วบังเอิญนะคะ พระเอกในโลกปัจจุบันชื่อว่าหวังเฉินอี้นะคะ เป็นแบบนักออกแบบเกมคอมพิวเตอร์นี่แหละ จากนั้นเขาก็บังเอิญเข้าสู่เกมเสมือนจริงเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเป็นโลกเสมือนจริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าเกมนี้คือเขาออกแบบเอง พอเข้าไปแล้วเขาก็ได้เห็นถึง จุดบกพร่อง ได้เห็นถึงเนื้อเรื่อง แล้วก็รู้ด้วยว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเขาออกแบบมาเนี่ยก็คือเกมนี้เขาอยากจะทำให้น้องสาวของเขานั่นเองค่ะ แล้วจากนั้นนะคะพอเข้าไปแล้วเขาก็ได้ไปเจอกับรู้หลานหลานแล้วพวกเขาก็ได้แบบสัมผัสกับเหตุการณ์แปลกๆในนั้นนะคะ เป็นโลกของจินตนาการ แล้วก็มีความลึกลับอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้มีอันตรายอะไรมากนะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่พระเอกเราออกแบบ เพราะฉะนั้นเขารู้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องลึกลับอะไรนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะได้คุณซีเต๋านะคะมาเป็น director แล้วก็ผู้ที่มาเขียนบทละครก็คือคุณห้วยวี่นั่นเองค่ะ ก็มีชื่อเสียงมาแล้วจากหลายๆเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นแนวที่คุณห้วยอี้ถนัดนั่นเองก็เป็นเรื่องราวของความโรแมนติกคอมเมดี้นะคะแฟนตาซีค่ะน่าดูมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าอยากจะดูเรื่องอะไรดี แต่ว่าโอ้อยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะนะคะ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าพระเอกนะคะพระเอกของพวกเราออกแบบเกมมาเนี่ยให้ ลู่หลันหลันเป็นนางเอกในเกมนะคะจากนั้นเนี่ยลู่หลันหลันพอเข้าไปแล้วก็กลายเป็นคือเริ่มต้นจะกลายเป็นแบบว่าคนที่ต่ำต้อยมาก่อนแล้วจากนั้นก็คือดำเนินเนื้อเรื่องมานะคะนี่นางเอกก็รู้สึกหมดหวังมากๆเลยทีนี้ระบบค่ะระบบของเกมก็เลยให้โอกาสนางเอกเนี่ยเกิดใหม่ในเกมนั่นแหละนะคะคือคนในเกมแล้วก็เกิดใหม่อีกในเกมค่ะจากนั้นนะคะ มีข้อตกลงว่าถ้านางเอกที่เกิดใหม่สามารถไปจับผู้ชายคนหนึ่งมาได้นะคะแล้วทำให้ผู้ชายคนนั้นรักเธอได้เนี่ยเธอก็จะแบบว่าชนะในเกมนั้นนั่นแหละค่ะ <laughs> มันก็เลยมีความน่าดูตรงนี้นะคะเพราะว่านางเอกก็ต้อง เลือกคุณชายหรือว่าเลือกองค์ชายองค์ใดองค์หนึ่งนะคะมาจัดการซึ่งในตัวละครที่มีให้นางเอกเรื่องเนี่ยมีผู้ชายหล่อๆถึง4ตัวละครด้วยกันในเกมนั้นนะคะก็มีองค์ชาย4องค์ชาย2องค์ชาย11แล้วก็มีรัชทายาทนะคะเจ้าเฉินอี้ด้วยก็มีในระดับสูงๆทั้งนั้นเลยซึ่งนางเอกของพวกเรานะคะก็ต้องเลือกมาให้ได้แล้วก็ทำให้พวกเขารักให้ได้ค่ะสำหรับนะคะซีรีส์เรื่องนี้หวานก็ได้ดูมาแล้วช่วงหนึ่งนะคะหวานว่า ตัวละครนะคะหรือว่านักแสดงที่น่าจับตามองมากก็คือฉีลั่วหานนะคะก็คือแบบแสดงได้ดีอ่ะแล้วก็มีแววมากเลยเขาว่าหวานว่าเขาน่าจะได้เป็นดาวรุ่งนะคะดวงใหม่ ของวงการบันเทิงจีนในอีกไม่ช้านี่แหละค่ะก็คือแสดงแล้วเห็นความเป็นตัวละครนะคะ <laughs> ตัวนี้อยู่ในตัวของคุณฉีรั่วหานค่ะก็เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อหวานนะคะแต่ว่าเข้าไปดูแล้วกันแล้วก็อาจจะได้เห็นถึงแววนะคะแววของอุ้ยตายละมาแน่เลยน้องใหม่คนนี้นะคะนอกจากนี้แล้วนางเอกนะคะตัวของนางเอกเองนะคะก็คุณลู่เหรินเจียในเรื่องเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็แสดงออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวของพระเอกแล้วหวานก็รู้สึกว่าพระเอกเขามีอะไรอะไรที่น่าสนใจนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะหวานว่าน่าสนใจทีเดียวถ้าเพื่อนๆนะคะมีเวลาแล้วก็ชอบในแนวนี้อยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะแล้วก็ดูไปเพลินๆห้ามคิดอะไรนะคะแนวที่เป็นไอดอลแบบนี้ห้ามคิดอะไรทั้งนั้นค่ะเพราะว่าหลักการเหตุผลอะไรในโลกเสมือนมันก็ไม่มีทั้งนั้นนะคะดูเอาความเพลิดเพลินละกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเดี๋ยวตามหวานไปค่ะว่าหวานมีซีรีส์สนุกๆเรื่องไหนมาแนะนำอีกนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เราก็เลื่อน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 หน้าจอไปเรื่อยๆนะคะ หาความบันเทิงใส่ตัวค่ะมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ